สวัสดีคุณผมทุกท่านเลยนะก็พบกับช่องเอฟโซ1พีวีทีเลยนะ วันนี้เราก็จะ มารีวิวรถคันนี้กันนะครับทุกคน แล้วคุณ
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทำเมื่อกี้ทำอะไรลงไปกับรถเลยกีของผม
ไม่รู้ ไม่ได้ทำ
ทุกคนดูรถคันนี้สิ
เปิดประทุนได้ด้วยนะ
ใช่
เปิดประทุนอ่ะเปิดตรงนี้ด้วย
ย่า แล้วก็ย่า แล้วก็เปิดก็
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
เซนเซอร์เซนเซอร์ แต่แล้วเซนเซอร์จริงด้วยนะ อย่าลืมอย่าลืม
ได้ไงทุกคนเปิดฝากระโปรงดิ ดูเอ้ย
เปิดประทุน
แล้วทุกคน เปิดประทุน
อันนี้สมปองนะครับไม่กินสมปอง ไม่กินสมปองนะครับ
เมื่อกี้เด็กหญิงสมปองแล้วไม่ต้องไปสนใจครับ
เด็กชายสมศรีนะครับ
แล้ว ด้านตรงนี้มันก็มีไอ้นี่ด้วย
เมื่อกี้อะไรอะ
นี่ไงสามารถปรับระดับได้สุด60
นะครับนี่แบบนี้ครับ
องศาครับ
แล้ว ก็มันสามารถปรับแบบนี้ได้ด้วยนะครับ
แบบปรับแบบนี้นะครับ
เฮ้ยตุน เฮ้ย
อย่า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 ปืนอย่า
เมื่อกี้ไม่มีแล้วครับไม่มีเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์เซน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 
<laughs>
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซน
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอุตส่าห์
อีก5 นาทีนะตูน5 นาทีตัวเก็บของนะตูน
รับกำลังอัดคลิปอยู่ วันนี้เรา ก็จะมาทำอะไรกับรถคันนี้ก็ไม่รู้ นะ
อันนี้นะครับคือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์
อีกแล้วนะครับอีกแล้วนะครับ
รถกำลังเปิดประทุนอยู่นะครับ
ตอนนี้รถกำลังเป็นเกย์อยู่นะครับมันก็เลยแตกครับ
ใช่ครับ รถเพิ่งสร้างใหม่ๆครับ
ใช่เพิ่งซื้อมาสุดๆหนึ่งร้อนๆเลย 1,000 บาท
1 บาทครับ1 บาท
เป็นเกย์แลนด์เหรอปู
ต้นให้ท่านผู้ชมเห็นข้างในก่อน อันนี้คือเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์
ใช่เครื่องยนต์โคตรเท่
ท่านผู้ชมเห็นเปล่า
เห็นเปล่า
ดูกัน เห็นเปล่าเห็นเปล่าเครื่องยนต์อ่ะแล้วเครื่องยนต์
ไม่เห็น นี่กล้องนี่ทุกคนว้า
อะไรเนี่ยแมลงวันตัน
แบบนี้ก็เห็นแล้วนี่
อันนี้ครับคือรถเปิดประทุนอันแท้จริงนะครับเปิดหลังกระบะนะครับ
ยาก สวยไม่มีอะไรมั้ง
รถเพิ่งเปิดประทุนมาใหม่ๆนะครับ แป๊บนึงนะครับผมกำลังประกอบอยู่
ผมโดนเกรียนนะครับทุกคน
อันนี้ซื้อมันมีราคา1 บาทว่าแล้วทำไมมันถูก แป๊บนึง แบบใส่ผิดด้าน ใส่ผิดด้าน
วันนี้ผมให้คุณผู้ชมดูการประกอบรถผมเหรอเนี่ย
ใช่
เย้โอเคแล้วก็เนี่ย
ข้างหลัง
เย
ข้างหลัง้
รถกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เงย เงยเงย
นี่รถกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
อ่ะโอเคประมาณนี้น่าจะสวยนะโอเคประมาณนี้
เอามันเห็นแต่ด้านหลังรถอะ
เอา
ไม่เห็นหน้าคุณด้วย
อะไรเนี่ย It's a dum dum yes
บัว ไม่เห็นแล้วว่าเราอ่านปุนอยู่
ฮะ เห็นรถเปล่า
เห็นเห็นเห็น
รถเปล่า
เห็นสิคุณผู้ชมเห็นไหม
อันนี้คือหน้าผมนะครับมันคือหน้าผม
แต่ใช่มันคือหน้าปุน
ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำไรทำไรอ่ะปุนทำไรอ่ะทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตุน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรสักอย่าง
โอ้กล้องตอนนี้กล้องเราเข้าไปในตาปุนแล้วนะ
นะครับ ตุนตุน ตุน
โอเคทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ไม่มีจริง ตาผมบอดแล้วอ่ะ เฮ้ยเป็นคนเกย์เป็นคนเกย์เอ้ย
อะไรเราทำเสียงเฉยๆ
โอเค อันนี้คือรถเปิด
รถเปิดประทุนจีแหละ
แป๊บกำลังเปิด
นี่คุณมาเล่นไหมเดี๋ยวไม่มีเวลา เร็วๆไม่ต้องรีวิวเยอะ
อันนี้แหละ
แล้วก็ทุกคนเราก็จะมาอัดคลิปอันนี้ต่อนะ
อัดคลิป
ปุนจะให้เราต่ออะไรกับ ปุนเป็นตากล้องนะ ตากล้องครับ
ผูกคนนึงเขาใส่เสื้อสีม่วงกะ
ตุนอันนี้มันหลุด
ได้เวลา
ม่วงคุณหนอกอะ
ฮะ
สองอันเลยมันหลุด
ช่างมันปุนช่างมันเรากำลังจะอัดคลิปอยู่ปุนมาโจทย์คืออะไร
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ปุนโจทย์คืออะไร
โจทย์คือสร้างภูเขา ที่แข็งแรงนะครับเห็นนิ้วผมเปล่าจริงจริง
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ติดตาม500แล้วผมก็ต้องทำในสิ่งที่ผม
เป็นเกย์
ใช่100นะทุกคนเดี๋ยวเราจะขยับผมแอบใช้ชิ้นส่วนของเพื่อนผมนะอย่าให้เพื่อนผมรู้เลย
ผมเก็บของได้แล้วผม
เดืออยู่นี่ผมจะทำให้ภูเขา
เก็บของได้แล้ว
อาชีพ
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
ผมเป็นแค่
ทำอะไร
ผมจะให้คะแนนด้วยนะครับโยโยโย่
ดูซิว่าผมจะได้กี่คะแนนคุณผู้ชม
เอ้ยลืมพูดคำนี้ลืมพูด
ว่า
ผมเป็นเกย์ครับ
ลืมนี่ตุน
ตุนระวัง
เออจริง 1,256,741
บ้า เสียงอะไรครับ
เด็กๆเบาเสียงไหมลูก
กาสติบดา
ถ้าทุกคนอยากสนับสนุนช่องผมก็พิมพ์ตัวเลขที่ผมพูดเมื่อกี้เอาใหม่ไหมทุกคน
เอาใหม่เปล่า
โอเคทุกคนเอาใหม่นะ
อย่าตะโกนเสียงดัง
2 ล้านอะไรนะจะไม่ได้แล้ว
ตุนอันนี้มันหลุดแล้วก็ตรงนี้มันหลุดอีกทีนึง
1,456,741
ตรงนี้มันหลุดตรงนี้ก็หลุดอีเยี่ยม
ตูนถ้าแม่ฝนเสร็จก่อนแม่ฝนไม่รอนะบอกก่อนนะ
นี่ก็มันหลุดตรงตอนเลย
อะไรนะ
เสร็จก่อนแล้วไม่รอนะบอกก่อนนะ
ไม่มันอะ
ปิดกล้องแล้วนี่เดี๋ยวปิดกล้องอย่าปิดแล้ว
ไม่ฝนล้อพี่ตุนด้วยได้ไหมอ่ะ
อย่า อิสเตโดกาเก
โอเคเดี๋ยวเราจะรีบประกอบภูเขานะทุกคนเลย
อานากุตกา
เดี๋ยวค่อยไปอัดคลิปที่บ้านต่อซีซั่น2
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อากิแกกากาโดโกกาอันกาโตไล เพลงแล้วของเราอะ
เกมเพลงอันนั้นเหรอ เสร็จแล้ว
นี่จะก่อน
เสร็จแล้วนี่ไงภูเขาที่สมจริงที่สุดใน คุณทำอะไรเนี่ย
มันหลุด
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยคุณเอาคุณถือกล้องไปเดี๋ยวเราประกอบอีก
เอื้อ
คุณเอานี่เอามาจากตรงนี้เหรอ
ยุบอันนี้นะครับภูเขาที่คุณกำลังสร้างอยู่นะครับ
เราสร้างเสร็จแล้วคุณเห็นทุกมุมเลย
สร้างแล้ว อันนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะให้คะแนนเท่าไหร่ก็ไปคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ
ใช่ทุกคนแต่ถ้าทุกคนอยากให้คะแนนผม10กดไลค์มาแต่ถ้าอยากให้คะแนนผม100กดติดตามมา ก็คือคะแนนเต็ม 10
เมื่อกี้อะไรวะ ขอดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับอันนี้คืออะไรครับตรงนี้นะครับตรง
มันคือแบบภูเขาสมจริงที่สุดไหน
บล็อกยาตรงนี้ ตรงนี้ตรงหญ้า
ภูเขาสมจริงที่สุด
แล้วก็ตรง
สมจริงเหรอแล้วคุณจะให้คะแนนเท่าไหร่คุณ
ตัว เนี่ย
แล้วจะให้คะแนนเท่าไหร่
5 คะแนน100เต็ม10 ล้าน เย้10 ล้านเต็มร้อย
เย้
เห็นใกล้ยังครับ ไปแล้วครับ
โอเคทุกคน แล้วเจอกันซีซั่น2แล้วเจอกันซีซั่น2 tomorrow
มีซีซั่น 2 ซีซั่น 2
I miss you
อะไรนะขอหันไปก่อน
ทุกคนดูนั่นสิรูปภูเขาสิ
ไหน ฮะ
โดนแขก
กำลังอีกแค่นี้ก่อนคุณผู้ชม
ว้าวแป๊บนึง ต่อแมน Hello, it's again.
เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่
ปูนช่วยเก็บหน่อย
It's
ปูนช่วยปูนเก็บอันนี้
Yeah, dude.
ฮะ
กำลังเล่นม่วน
ใช่เรายังไม่ได้
น้องกับตัวเล่นได้แพ้ติ๊กๆแหละ
Yeah.
กำลังเล่น